ขึ้นมาสิ
เอารอดเอารอด
อย่าไปบ่เนี่ย
เออ
มันคือดอกอยู่ไปทั้งหนาพุ่นไหม
เดี๋ยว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 
ถึงถึงแขนไว้
ถ้าสารกับตายังสารเป็นเลย
สุกมาเนี่ยมันเนาะ
เออก็ได้ได้ไป
ได้
ไป ดอกกลางอีก
น้องห้องผู้ใหญ่เป็นห้องคือ
โอ้จะเป็นอย่างดอกปัดปัดเขาลูก
เออนั่นต้องคือ
เอ้
ใส่ได้แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยาบ้าน
เขากันเนาะสันเนาะ ย้ำพรจะไปทุบพร
ฮะ
ตีคิ้วไข่ตี
ลูกมันใจเลยเลย
มันหัวหน้ามันก็คือหัวหน้า
เจ้าก็อยากเข้ามาใกล้ๆ
ได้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 
แก้วแก้วแก้ว
ใส่ได้แล้ว
ไปก้มหัวยุบพัดกระดอกกระแด่เว้ย
ผู้ใหญ่อยากลงเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่เด้อที่นี่เด้อสมัยหน้าลงเด้อ
ไปเหยียบคุณไปอยากเหยียบคุณมันแตกนะมันคือไป
โอเคไม่เป็นไร
ถึงแล้วโอเคแล้ว
เป็นลูกพี่วะเป็นลูกพี่ผู้ใหญ่บ้านของเขา
คุณยังไงก็ดีเนี่ยบ้าไปยังอีกไปเลี้ยงมันก่อน
ไปขายแล้วตัว
นี่นะเขาขายให้ขาย
นั่นเนี่ยใส่ถุงไปแล้ว
จับมา
ไม่เอา
ยานใส่ถุง
ได้ไหมป้าไปหน่อยนึง
หลายเลยสิบกว่าตัว
ขายมูลขี้
ร้อย
มันเป็นพยาน
ร้อย
มันตัวน้อย
ตัวน้อย
มันคือม้วน
ก็อย่าเล่นกันแค่เดียวเนี่ย
มันแต่ช่างมันก็จับกินน่ะ
โอ้ ยมันออกจากไข่มันจะตัวใหญ่เลยได้ที่ไหนล่ะแม่มันก็ต้องตั้งแต่น้อยๆตัว
จ้า
มันจะไปเรื่อยๆเลย
มันจะไม่โตม้วนลูกหลังลูกหลังมึงไป
บอกเจ้าไว้ซื้อน้ำรานขายต้นไม้กับถุงมูนี่แหละ
แต่จังว่าบ้าน
ขายโลละห้าสิบโลละสี่สิบเรือตลาด
เจ้าจะถิ่มลงมาแห้งแล้วแม่น้ำมันก็ตายตัว
ถุงร้อยหกถุงร้อย
มันจะได้แข็งแรง
โอ้ย
ปลาซื้อตั้งโลละสี่สิบไม่ทำเองก็ได้ขี้วัวก็มี
ตายแล้วมันสีว่าดอกโดดพุ่งมาได้ดอกพุ่งมาได้ดอก
เอาแหละนี่
ก็บ่มีกี่ก็เรียนแต่เป็น
เอาละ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 
นี่แดงได้ตั้งหลายโลด้วยนะ
ไปเลี้ยงมันสามกะละมังเป็น
การพักหัวใครหัวมัน
เขาสารยังไงแล้ว
สี่สี่
โอ้ของเก่าบ่แม่นของเก่า
ของเก้ากับนี้
เดี๋ยวนะครับ
เรียนหน่อยหลาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาผมก็มา
คล้ายๆจิตจักแค่แต่บ่แม่นจิตจักแค่มันบ่พอ
มันสิหมุนขึ้นมา
ก็ร้อยหยาบหยาบ
แม่มันคือว่าพัน เอ เอฟ เอ เอฟ แอฟ
บ้านนี้ตะกี้หน้าข่อยมันบ่มีเด้อบอกเจ้าไปคนน้ำคืนมันสีมันไปน้ำหนึ่งนี่เหมือนเป็น
ไตมันไตออก
แต่มันมาแล้วแต่มันก็จะแพ้ไปนะอีก
เวลา
ของย่างย่างอยู่หัวมันติดไต
เวลาฝนตกไม่เห็นเออขี่จักรยาน
ใจออกใจ
ขี่จักรยานมันจะเห็น
ใช่ที่เขาเอาไปใส่ผัก
แล้วก็ใส่ถุงมือตัว
ใช่มันก็อยู่ในหาด
เอาไปใส่ผักใส่เขา
เอาใช้ผักมูนี่แหละมันก็แพ้
อย่าไปตากแดด
ระวัง
ให้
ระวัง
ผึ่งลมแบบ
ระวังดำนะ
พึ่งพึ่งล้มก่อนก่อนคือพอเปียกๆให้รถมันยังค่อยได้หลาย
เอาเปรียบผู้บริโภคเลย
ไปสร้างศาสนาอีกหลายตอน
ว่าไปขายตัวสินี่ขอสอนมาเมื่อวานนี่นะ
เนี่ยนะไม่ได้สอนนะ ครูเกียงแล้วมาสอนจอกัน
เอาว่ามันขายตัวไปจิหัวหน้าขายขี่มันจะขาย
นั่นนี่อยู่ในถุงนั่นน่ะมึง
แต่จังมาบอกก็เลยผู้นี้ก็เลยบอกเลยครูเกียงเลยสอนจอ
ยินแต่แล้วเรียกว่าเลี้ยงขี่ก็เดือนขายนะแล้วนึกว่ามันขายตัว
นั่นนั่น
เพราะตัวก็เอาไปขาย ถ้าถ้าถ้าหน่วยงานสั่ง
ขี้มันนี่แหละขายมูลไส้เดือนนี่แหละ
ขายมูลตัวนี้เป็นหลักครับ
ต้องเอาอยู่ดีก็ว่ามันขายขี่ตัวมันนี่เลย
ขาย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 เกียร์เจ้าวัน
แต่จังว่าเนี่ยเราพูดว่า
เขาเรียกที่ไหนก็สิพ่อกิโล
หลายคนจะตัวแม่
โลละสองร้อยมันได้ตัว
จังว่าเหรอ
ขายมูล
ขายมูลขายมูลขายขี่
เอาแหละ
ขายกี่ขวดคุณ
อ่าไปดูการปล่อยครับ ทำมันไปปล่อยในอาหาร
ไป เอาอย่างใส่ไปก็ยัง
ขี้วัวมักเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาขี้วัวมักมาใส่ให้เต็มก่อน
ไปไหนไปหัวหาใต้หัวหนาบ่
อยู่ข้างในนี่มี มีตัวมันไหมเนี่ย
ยังยังครับกำลังจะเอาตัวลง
อ๋อ
อันนี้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 ปล่อยไปได้สองวันแล้วครับ แต่อันนี้เอาขี้วัวลง
เนี่ยพอเราให้สูงสูง
แป๊บนึงผมไปเอา
อยู่ข้างล่างก็อยากจะไปค่ะ จะไปอยู่
ท่านนาฝนยังสิราคา
ที่ปลาเจ้าบ่ต้องเอาอันไม้ไม่เฮ็ดหรอกเอาคอกเล็ก
นี่แล้วก็สิเอาออกจากนี้ไปพักแค่กระมังไว้แบบนั้นตอนหล่อนนะ
เอาไปพึ่งเอาไปมันแห้ง
จ้า
ตอนตอนเลี้ยงเลี้ยงเปียกเปียกน้ำ เปียกหดน้ำเลี้ยง
มันก็มาคืนอยู่แต่มันก็บ่มาแข็งแข็งมันจะหนีค่ะ ใส่ออกได้บาง
มันบ่ได้
เอาเอาสายยางเอาบัว
นี่ค่ะมันบ่
ๆแล้วก็ใส่แต่ว่านี่ดิ
โอ้
แล้วปล่อยน้ำ
โอ้ปล่อยน้ำ
ไอ้กี่ตอนเพราะว่าตอนนั้นตะก้อนพวกหนูปลูกผักบนนี้นะ
ถ้าเป็นไปได้ห้องเห็ดโรงเรียน
ขายคุณคุณเขา
โรงเรียนไร
คุณขิงว่าจ้าขิงว่าแล้วแซ่แบบนั้นล่ะค่ะ
แซ่ไปนะ
แก้ความเค็มออกก่อน
เขาเอาความเค็มออก ไม่ใช่ใบคำสาไว้ครับ คุณที่กบหนาใบคำสา
แล้วปลูกกคำสาเลย
ครับ เหลืออีกสองกะละมัง
เสียงเหนื่อยเนี่ย
เราต้นหนักคือเรียกคุณยังไงก็ขอหิวก็ต้องหากันนะ
แสดงว่าเขาเขาเลี้ยงแค่นี้
มันหนักเกินเนาะเอาอะไรเนี่ยเอามาค่ะ
เราเรียกแค่ตัวนี้
นี่กระมัง
แยกไปตัวนี้
หมอหมอเลี้ยงแค่นี้ดีกว่ามันจะเลี้ยงกะละมัง
อ้าง
สองสองกระสอบพอครับ
ดี
ครับ
เอาเห็นไปที่
หลายสิหลายเจ็ด
มันมันใหญ่ออกเดี๋ยว
มันตื่นแล้วนะสองสอบสอบสอบนึงกับว่าหลาย
มันเมียอยู่เนาะ มันหนักอยู่เนาะเจ้าก็ได้
สังเกตไม่เหม็น เพราะมันแช่น้ำแล้วปล่อยน้ำ
เอาน้ำออกเอาน้ำเอาน้ำเหม็นมันออกกินแล้ว
แสดงว่าไปมือแรงเขาเดี๋ยวไปหาขิงว่ามาแส่ได้แต่
จริงว่าอย่าขุดเอาที่ว่ามีดิน เพราะว่ามีเจ้าหนึ่งเพิ่นมาเอาไปแต่เพิ่นเอา
เดี๋ยวให้ไปแป้งนึง
แบบที่มัน
แล้ว
ผสม
พี่ประหลัดก็
อันนี้ต้องเอาฝุ่นมันโดยตรงเลยแม่นบ่
อะไรนะครับ
แต่น้ำบ่ดี
หมอต้องเอาฝุ่นมันโดยตรงเลยจังดี
ครับ
แต่บ่แห้งก็ได้พุ่นเปียก
บ่สมมุติว่าจะถ้าไปตักถึงว่าออกมากองไว้จังซี่เอาเลยได้อยู่เด้
ได้ครับได้
ที่มันเหยียบยองใส่ขี้ดินนะ
แต่ว่าคือส่วนเอาเลยเด้อ
เรารอดแล้วใช่ไหมครับ
ทำไงดีอ่ะ
ไม่มีพิธีรีตองให้มันอยู่บ้านใหม่เลยครับอ่าไปกินอาหารต่อนะลูก
เจริญนะลูก
โอ้อันหลายๆกระมังอันเอาใส่อันเดียวได้สิ
ครับ เพราะผมเพิ่งแช่แค่นี้
กำแห้งเลย
แค่บัญชีก็เดียนน่ะนั่นเฮาแม่
โอ้
ตักแท้
มันสินั่นเลี้ยงได้บ่เนาะประหลัดไม่ได้กำแห้งแท้กำแห้งแท้ยันตะขี้ก็เดียนตายอยู่
โอ้นั่นน่ะ
เขาสิก็เย็นดินอยู่ไปอย่าง
ตอน
คล้ายๆกันนะ
ตอนว่าก้อนสีเอาไปร่อนนี่ตอนหัวหน้ามาออกจากนี่ก็กลวยใส่กะละมังได้สิ
ใช่
กะละมังนะครับไป
ตอนกล้วยไส้มันจะเป็นแบบนั้นแล้ว
เอาแหละ วิธีสังเกต เดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยว วิธีสังเกตพอคุมฟางนี้ใช่ไหมครับ มันจะขี้มากบฟางหมดเลย
ที่
มันจะคืนกบฟางหมดเลย
อันสิบ่มีฟาง
จะไม่มีฟางเลย พอถึงตอนนั้นค่อยรื้อใส่กระมังเอาไปไว้
ให้มันขึ้น
สักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยร่อนโอเค
อันเดี๋ยวค่ะอัน
อ่า
ให้มันย่อยสลายหมด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
มันมันกินสิค่ะ
มันขึ้นมาขี่
มันขี่อยู่อยู่แต่ว่าบอกถึงว่าเพิ่นเอาออกไปจังซั่นนะบัดนี้มันคือบ่มีเสียงความหมายว่าสิมันกิน
เพียงมันก็ย่อย
สลาย
แค่สี่สิบห้าวันเอง
แล้วต้องรดน้ำมันไหมเนี่ย แล้วต้องรดน้ำมันอีกไหม
อะไรนะครับ
แล้วต้องรดน้ำมันอีกไหม
ครับ รักษาความชื้น
รดกี่วัน กี่วันรดครั้งหนึ่ง
เอาเงี้ยมันชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะรดยังไงก็ได้ไม่ให้มันแฉะ
อืม
อ่า
เอาบัวรถก็ได้บ่
ได้ของผมจะอยู่ต่อก๊อกน้ำ
เออเดี๋ยวเพิ่นย่อยยังยางอยู่นี่ค่ะ
แต่ของเพิ่นอ่านอยู่ของเขาว่าท่านมีก็ต้องถามว่าบัวหมดได้บ่
ได้
บัดนี้ถ้าหมดเจ้าไปเลี้ยงมันสิไตลงขี้ดินคือของเราว่าเนี่ยมันเคยชินเนาะ
เอากันแล้วมันอย่ามันตายมันก็สิลงขี้ดินนี่กัน
อย่ามันตายนะ
อ่าเดี๋ยวมันก็ลง
มันเอาเอาหยังเอาฟางกบสิ
ทำไงต่อ
มันหายใจทางผิวหนัง เพราะฉะนั้นต้องมีอะไรรักษาความชื้นให้เขาบนนี้หน่อยดีสุดคือฟาง
เลี้ยง
อาเฟียงครับอ่าคุมไว้เพราะอะไรครับ เวลาเขาตอนบ่ายเขาจะขึ้นมาขี้มาขี้ปั๊บถ้าขึ้นมาเจอแสงแดดเขาจะไม่กล้าออกมา
โอ้
แต่ถ้ามันมีฟางกบปุ๊บขึ้นมาเป็นร่มสักหน่อยมันก็ขี้ไปเรื่อยๆสักครู่มันก็ขี้กบฟางหมดเลยครับทีนี้ผมผมจะคุมให้หมดเลยเนาะเดี๋ยวมาผมไปเอาฟางก่อนครับ
ใช่ค่ะมัน
ทีนี้อาพี่ประหลัดอาจ๋าอ่ะเดี๋ยวยกพี่ประหลัด ยกไปนู่นลื้อไปแล้ว
เอานั่นไงอันอันนึง
อันนี้จะได้เอานี้ออกแล้วเอานี้เข้าแทนไงสามพี่ประหลัดมาจะได้ใช้
ยกจะได้เนี่ย ยกเครื่องห้านมาเลยสิ
หนูว่าเรืออ่อนนู้นดีกว่า
แม่มันยกเครื่องห้านแล้วจะมันจะว่ารู้สิ
มาเอาดอกหัวหน้า
จะให้
ไม่เอา
เอาแต่ตัวนี้บ่ได้
สั่งเรามา
เอาตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวไปสั่งเอา เดี๋ยวไปสั่งเอาใหม่
ถอย
เดี๋ยวไปสั่งเอาใหม่
เอาซะมูลเราไปไว้ซะ
เอาม้วนเราไปเลยบ่ได้ดอกนางเราไปเอาก่อนอยู่
นั่นที่มันออกที่
ไว้นั่นแหมอยู่ข้างแปลง
โอ้นี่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 เอาอันนี้เอานี้
เออนั่น
หรือนั่นสิง่ายคู่
เออแมนแมน
เราบ่ว่าแล้วเขาเขา
เราเรา
เราสิให้เราสิยกกันตัวนี้ออกก่อนได้บ่น้อง
เขาบ่มีจังซี่เขาใส่กันกระมังใบละร้อยเขาเลี้ยง
อ่าถามว่าได้ไหมได้ แต่แบบนี้ดีสุดครับ
มันหาเขางัดตัวนี้ออกก่อนได้บ่
เดี๋ยวได้ไหม
กันไปหันเราก็ต้องงัด
เออ
เอาไปได้ดี
มันต้อง
ก็พับเอาแต่ตัว
มันต้องไปทำมันต้องไปทำตัวตัวไอที่ร่อนอีกเนาะ
เดี๋ยวเลี้ยงให้ได้ก่อนเพราะว่า
ก็หมายอะไรสิขอเนาะมัน
อืม
เลี้ยงแนวหล่อนหล่อนจะเฝ้ายากไม่ดีเราไปหล่อนก็ได้
ว่าได้ไปทำเอา
วัดตักวัดตัก
ไปไปเดินออกไปแม่เดี๋ยว
ออกไปแล้วเนี่ย
ครับ ตัวตัวพักที่พักรอรอเอามูลไส้เดือนไปร่อน
อ๋อ
ผมเลี้ยงใส่นั้นเสร็จแล้วนะ
มันต้องมีมันต้องมีหลังคามุง
ก็คือผมไม่อยากให้มันโดนแดดมันหายใจทางผิวหนัง
อืม
แล้วเวลาเรามาดูมันเราก็โดนแดดเราก็ไม่เอา
สำคัญหมด
เอาง่ายๆแค่นี้พี่ประหลัดพี่ประหลัดตอนนี้สวยอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ เอ่อ นานไหมที่เราจะมาใส่แบบนี้
เอ่อโอเค มาดูทางนี้พี่ประหลัดเชิญครับ
เดี๋ยว อันนี้มันแห้งหมดแล้วมันไม่ตายเหรอ
เอาไม้นี้พี่ประหลัดเอาอ้อยหาไม้ให้หน่อยสิจะตีพี่ประหลัด
<laughs>
เอาละนี่นะจะน่าจะเลี้ยงตัวนี้
อืม
ผมเอาใส่ในนี้ใส่ฟางรดน้ำ
อืม รดน้ำ
ผมมีเวลาผมก็รดเกือบทุกวันแต่รดไม่
รดน้ำพอ
อ่า
พอมัน
ชุ่มๆ
ขี้มัน
แค่นั้น
ขี้มันขึ้นมากบฟาง
ไส้เดือนจะกินลึกขี้ตื้นเขาจะขึ้นมาขี้ ทีนี้เขาขึ้นมาขี้บนผิวเรื่อยๆพอมันเต็มปุ๊บมันจะขนฟางมามันจะมาถมฟางหมด
อืม
พอกบมันเป็นขุยเหมือนไส้เดือนนานั่นแหละ
พอมันถมฟาง
พอมันหมดปั๊บผมก็รื้อฟางออก
หรือฟางออก
รื้อฟางออก วันนั้นถ้ารื้อออกผมจะรื้อประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่
อืม
เพราะว่าอะไรครับไส้เดือนที่อยู่ข้างบน ผมก็มาแยกไส้เดือนใส่กระมังแยกจับแยกจับแยกที่เหลือ ผมก็เอาปุ๋ยใส่กระมัง
แต่กระมัง
เห็นไหมครับมันจะแห้ง
มันเป็นขุยแบบไหนเพราะสิสังเกตว่ามันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยค่ะ
มันก็สิคือสีกระเดียนอยู่เนาะปลาม้อนเขาหน่อย
มันจะเป็นเม็ดๆแบบเนี้ยมันจะแบบเออเบิ่งแบบนี้มันจะเป็นหัว อยู่แต่พอคุยเสร็จยันถึงแล้วมันจะเป็นเม็ดๆ
แล้วเอาไว้แล้วเราไปพักตรงนั้นในนานไหม
ผมจะพักไว้ไม่เกินอาทิตย์
ไม่เกินอาทิตย์นึงแล้วเอาไปร่อน
ตอนพักนี่
พักอีกอาทิตย์หนึ่งเป็นเดือนหนึ่ง
ตอนพักตอนพัก เราดูตอนเราเลื้อว่ามันแห้ง
เออ ครับ
ว่ามันชื้นไหมถ้าชื้นก็ไว้หลายวันหน่อย แล้วถ้ามันไม่ชื้นมากอย่างเนี้ยผมเอาไว้แค่สามวันนั้นนะ สามวันผมก็
เอาไปร่อนได้
ครับ ตอนก่อนที่ผมจะเอามูลเพื่อร่อน ผมจะไม่รดน้ำเลยเป็นอาทิตย์ เพื่อให้มันแห้งถามว่าไส้เดือนตายไหมก็ไม่ตายถ้าตายก็เป็นปุ๋ยก็เราไม่ได้ว่า ผมเอาผมบอกมันแล้วใครตัดสินใจอยู่ผมเลี้ยงต่อ ใครตัดสินใจตายเป็นปุ๋ยตกลงกันแล้วเงื่อนไขมีแค่นี้โอเค นี่ผมเลี้ยงมาสี่ปีผมไม่ไม่เคยซื้อเพิ่มแล้วแจกชาวบ้านไปเรื่อยๆทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมให้ไปเนี่ยไปแค่ ไส้เดือนไอ้ขี้วัวสองกระสอบ แล้วก็ใส่ไว้แบบผม แล้วพร้อมแล้วผมจะเอาไส้เดือนที่ผมกำลังจะร่อนรีบรีบทำนะถ้าไม่รีบทำผมร่อนก่อนแสดงว่าต้องรออีกเดือนนึงกว่าผมจะได้ร่อน โอเค อย่างนี้ผมผมผมทิ้งไว้เลยครับ ผมไม่ได้ดูแลอะไรยาก อย่างเงี้ยสองกระสอบสองกระสอบจะได้ประมาณสักสามสิบโลยี่สิบกับสามสิบโลขายโลละยี่สิบก็ห้าร้อยละ ครับหมด
ทางเดียวเนี่ย
ครับห้าร้อยไม่ได้พูดเล่น เมื่อกี้ที่เห็นผมล่อนอยู่จากจากแปลงนี้
ให้ไปปลูกแล้วก็ซื้อเออกับอันนี้ออเดอร์มากับสร้างเนี่ย
อันไหนครับ
สร้างเนี่ย
ให้ไปเลี้ยง
ให้ไปเลี้ยงแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถ้าใครถามผมอย่างนี้มักจะไม่ได้ขายแต่แต่ถ้าไม่ถามเนี่ยเดี๋ยวผมโทรไปสั่งเลยนะ
จะว่าสิ
ท่านผู้ยายขอห้าสิบโล
อันนี้
อ่า แค่นี้เลี้ยงง่ายไหมครับ
เลี้ยงง่าย
แล้วอันนี้อันนี้มันขึ้นโดยบังเอิญมันเป็นแบบนี้ยานางแดงปลูกต้นเดียวมันขึ้นเป็นร่มเลย โครงเหล็ก โครงเหล็กก็ห้าร้อยโครงเหล็กบ้านเปือยหมู่สองผมซื้อมาก็โละทิ้งครับ ก็แค่นั้น ตรงนี้ที่จะเอาออกก็คือจะทำ ต้นไม้ ขายต้นไม้นี่ผมเพาะอย่างนี้อันนี้ก็มูลไส้เดือนผสมดิน ผสมใบไม้หมักที่ผมหมักอ่ะผมจะปลูกอะไรผมก็เอาพวกนี้หมดเลย อันนี้ก็ตัดชำ อันนี้เหรอครับอันนี้ยี่สิบเก้า อันนี้ยี่อันนี้สามเก้าถ้าสูงขนาดสี่เก้าห้าเก้าแล้วแต่
เป็นหัว
นี่
เอาเดี๋ยวเฉพาะใบเดี๋ยวหาลุง
ตัดใบ ลงเสียบไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นหัวเล็กๆขึ้นมา ครับอันนี้ปีนึงผมเลี้ยง
เอาใบมันเหรอ
ใบเดียวใบเดียว
ที่เริ่มแรก
ถ้าเอาต้นมันมันถือว่าเป็นหัวแบบนี้
นั่นไงต้นมันจะเป็นหัวแบบนี้ หัวมันใหญ่
มันมันถือว่าหัวแบบนี้
ครับ
เอาใบอย่างเดียว
มันก็เป็นอุ่มปุ่มเอาหลายๆใบถึงหัวหน้าเสียบลง
กันนั่นไงนั่นน่ะเบิร์ดนั่นน่ะ
ใบมันเป็นใบต้นนั้น
ใบกระจัด
ใบเดียวใช่
ใบเดียวออกมาเป็นอย่างนี้
ตัดเป็นข้อตัดเป็นข้อปัก
เบิ้งบ่ขาดว่ะ
ดึงงอ
เดี๋ยวอย่า
บ่แม่บ่ได้ดึงเลยซื้อ
เดี๋ยวจะดึงให้ดูอยู่
อันนี้ไม่ได้ใบเดียวนึงค่ะ
มันไม่ได้รอดทุกใบเดี๋ยวมันก็เหี่ยวตายเบิ้งนี่นี่
ว่าเข้าใจ
แต่นี่นี่
นี่ไงเสียบเกเรไว้เฉย
ว่าเข้าใจว่าอันหลายๆใบมันสิขึ้นแบบไหนอ๋อเป็นแบบนี้บ่อ๋อ
ใบไข่ใบมัน
นั่นน่ะตัว
แต่ผมไม่ได้ใส่แค่ใบละกระถางมันนั่นผมแค่กระถางเป็นร้อย
อืม
ผมใช้กระถางเดียวยี่สิบ
ยามมันติดเราจะ
พอมันติดแล้วค่อยแยกออก
อืมเราผู้ใหญ่บ้านเราอยากมีจังซั่นล่ะ
ก็นึกว่านี้มันจะ
อันนี้ อันละใบ
นึกว่านึกว่ามันจะขึ้นมาเป็นไข่โคโลอย่างนี้ขึ้นมาต้น
ใบใบหนึ่งออกไข่ลูกนึงของไข่ของมัน
นั่นล่ะมันสิบ่แห่กันติซั่นเด้อ
กินไว้ให้ออกไข่ก่อน
เดี๋ยวพอนั้นก็เหมือนผมเพาะเบี้ย
แล้วเว้าเรื่องแง่เดี๋ยวเราสิว่าอีกล่ะ
กินกินไว้สิให้มันออกไข่ก่อนจะค่อยให้มันติดก่อน
อย่างเงี้ยถ้าใช้กระถางอ่ะสิบใบกับกระถางใบเดียวผมประหยัดกว่าประหยัดดินด้วย
อันนี้กินนานยัง
ได้เดือนนึงแล้วครับยังไม่ออกรากเลยแต่คิดว่าติดครับ แต่คิดว่าติด แต่ว่าอันเนี้ยคือปีกว่า
เอาปีละตีเลยนะ
ๆครับ ปีปีกว่า
แต่ว่ามันโชว์หัวมันงามเด้
ๆมันงาม
หัวมันงาม
ทีนี้ผมเอาไปขายให้ร้านต้นไม้แล้วบอกมีเท่าไหรรับไม่อั้นผมก็เลยบอกเดี๋ยวรออีกปีนึงครับ เอาผมผมไม่รีบเด้มันหาแบบนี้ยาก อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็หายาก อย่างเงี้ย ผมตัดรากมันมาทำแล้วนี่เดี๋ยวจะแต่งให้มันสวย อันนี้ก็สวยรากมันอันนี้ก็สวย
ขึ้นมาเองสิหาของกูดูกูขึ้นเลย
ผมต้นนั้นนะครับ ผมดึงขึ้นแล้วก็ตัดตัดอยากตรงไหนผมก็ตัดตัด อันนี้ก็ผมขายให้เขาถ้าต้นเล็กกว่านี้ก็สามเก้าอันนี้ก็ยี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยทำไมจะขายไม่ได้ว่าใบเดียวใบละยี่สิบเก้าผมทำไว้ร้อยใบ สมมุติท่านผู้ใหญ่ เอาแล้วผมรอได้เราไม่รีบ เอาจริงๆครับทีนี้มันไม่มีต้นทุนไง
แต่ถ้าไปเปลี่ยนกระถางไม่มันกระสิหัวใหญ่กว่านี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
มันใหญ่ถึงมาจัง
อันนี้ผมใช้มาสี่ปีอ๋อที่ผู้ใหญ่เอาไว้ตรง
ไม่ไม่ไม่เราควรจะเอาถ่านหลุมละเท่าไหร่ มีร้อยมีร้อยห้าหลุมมีร้อยแปดสิบหลุม
โอ้โอ้โอ้อย่าเอาร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบจะเล็กไปเอาร้อยห้าร้อยห้า
งั้นเราก็สั่งมันถูกดีนะ
ลองลองสั่งมาสักยี่สิบใบเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ย ต้นแค่นี้นะห้าหมื่นไม่ไปไหน ตอนนี้เหรออย่างนี้
อันนั้นทำอะไร
ประมาณพัน
เล็กๆอ่ะ
เพาะข้าว
เอาเอาเม็ดเสียบเลย หรือว่าทำเหมือนกัน
แช่แช่น้ำแช่เม็ดก่อน พอมันงอกก็ค่อยเอามาเพาะอันนี้ต้นอะไรนะลูก อันนี้อะไรนะ ต้นอะไรนะลูกอ๋อช้อนเงินช้อนทอง ครับ
อ้าวครับ ได้แล้วครับ
การบูดจะยิ้มนี่โอ้นี่
ครับ
ก็
มันเสียตัว